ำให้พลิกอีกรอบนึงเพราะว่าเรา มีความรู้สึกว่าถ้าสมมติเราหาวัตถุดิบที่มันถูกและดีเราก็อยากให้ทุกคนได้มาชิมอาหารทะเลที่แบบราคาต่ำไปเลย ต่ำแต่วัตถุดิบเนี่ยมันเป็นพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาทานแล้วอะค่ะ มีความแบบว่าอาของเขาดีจริงๆราคาไม่แพงหรือกลับมาทานซ้ำที่ร้านเราอีกได้อะค่ะราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาทก็คือกะเพราหมูสับหมูชิ้นอย่างเงี้ยค่ะสี่สิบบาท ส่วนอาหารทะเลก็เป็นกะเพรากุ้งกะเพรากุ้งทะเลนะคะแล้วก็กะเพราหมึกห้าสิบบาทค่ะราคาที่ห้าสิบบาทกะเพรากั้งเจ็ดสิบกะเพราทะเลเจ็ดสิบกะเพราปูแปดสิบบาทเมนูขายดีนะคะข้าวหน้าปูแกะเราขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหมึกผัดน้ำดำหนึ่งร้อยบาทค่ะกั้งทอดกระเทียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวหนึ่งร้อยยี่สิบ การปรับราคาอาหารซีฟู้ดที่มาเป็นราคาถูกแล้วค่ะกระแสตอบรับโอ้แค่เขามาถ่ายคลิปแล้วก็ปล่อยคลิปไปนะคะวินาทีแรกที่ที่เขาเข้ามาเลยคือแบบ ลูกค้าโทรเข้ามาเลยค่ะโทรเข้ามาแบบถล่มทลายมากว่าร้านอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหนคะขอเข้าไปทานได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเราไม่คิดเลยว่ากระแสมันจะแรงขนาดนี้คือมันมันเร็วมากอะแค่เขาลงคลิปไปประมาณประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ เข้ามาคุยหลายคนมากเลยค่ะเขาบอกเราว่าแบบขอบคุณนะคะที่แบบขายอาหารที่รสชาติดีแล้วก็ถูกขนาดนี้อย่างเงี้ยตอนนั้นคือเรามีความสุขมากในการแบบที่เราพลิกจากราคาสูงมาเป็นราคาที่มันต่ำลงเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงกำไรน้อยลงไหมโอ้ ทุกวันนี้ขายของไม่ได้หวังกำไรเลยค่ะถ้าเราไม่ได้หวังคิดหากำไรแล้วเราขายไปด้วยความที่แบบเรามีความสุขเดี๋ยวกำไรมันก็มาเองเนี่ยค่ะ